ทำไมคนอายุน้อยๆถึงได้ป่วยเป็นลิ่มเลือดในหัวใจได้ และลิ่มเลือดในหัวใจทำให้หัวใจหยุดการทำงานได้อย่างไร และเมื่อหัวใจหยุดการทำงานไปแล้ว หมอเขาจะปั๊มช่วยชีวิตเรากี่นาที มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ กับผมหมอเกม นายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับ ก็เป็นศัลยแพทย์ และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับนะ คนดังกับโรคในที่นี้ก็เป็นเรื่องของคุณกี กีรตินะครับ พิธีกรนายเอนเตอร์เทน หลายท่านคงทราบข่าวและรู้ข่าวกันไปแล้วว่า คุณกีเนี่ยอยู่ดีแกก็ หัวใจหยุดเต้นไป หมอทำการปั๊มช่วยชีวิตกว่า สิบเก้า นาที แล้วฟื้นขึ้นมานะครับนะ ขอย้อนเรื่องราวของแกนิดนึง เพราะมันมีเรื่องน่าสนใจ คุณกีแกเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ย แกก็นอนตามปกติตอนเที่ยงคืน อยู่ๆตอนตีสามแกก็รู้สึกตื่นขึ้นมาวิววิวที่หน้าอก มันไม่รู้เหมือนเหมือนเหมือนเขาว่า วิวหรือแน่นหน้าอกหรือเปล่า แกก็ไม่รู้ว่า แต่ที่แน่ๆก็คือว่า แกไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน ย้ำนะ ถ้าใครมีอาการวิววิวแน่นหน้าอกแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ต้องระวังตัวไว้ดีๆ ให้ดีๆนะครับนะ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือลิ่มเลือดอุดปอดอุดหัวใจ อาการมันจะไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับนะ แกก็ทนอยู่ปรากฏว่าแกรู้สึกว่าไม่ไหวละ ตีห้าแกก็ขับรถไป ที่โรงพยาบาล คุยได้ประมาณ สองสาม ประโยคภาพก็ตัดไปเลยนะ เพราะฉะนั้น เวลาค่อนข้างเร็วมาก ตั้งแต่ตีสามที่เริ่มมีอาการนะ จนตีห้าประมาณสัก สองชั่วโมงเองนะครับนะ กดแกตื่นขึ้นมาปรากฏตื่นขึ้นมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์เต็มตัว เฟอร์นิเจอร์ในที่นี้ก็คือเอ่อพวก สายระยงระยางนะ ท่อช่วยหายใจเนาะ ตัวติดมอนิเตอร์ ดู อี เค จี ที่หน้าจอมอนิเตอร์ อันนี้พวกหมอเขาจะเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับนะ เต็มตัว กดว่า พยาบาลเขาก็ให้ เขาก็เขาก็เขียนรายละเอียดให้ดูว่า เอ้ยเนี่ย แกเนี่ยหัวใจหยุดเต้นเป็น cardiac arrest นะครับ ทำการปั๊มช่วยชีวิตไปประมาณ สี่ ครั้ง แล้วก็ช็อตไฟไปประมาณ แปด ครั้ง รวมทั้งหมดหัวใจหยุดเต้นไปประมาณ สิบเก้า นาที ตรวจหัวใจแล้วปรากฏว่ามีลิ่มเลือดไปอุดหัวใจที่ห้องล่างขวา เลยทำให้หัวใจแกหยุดเต้น หมอก็เลยทำการดูดลิ่มเลือดออก แล้วก็กลับมาหายเป็นปกติ เออ ฟังดูมันก็ เอ๊ะ อยู่ดีๆมนุษย์เรามันจะไปมีลิ่มเลือด เกิดขึ้นได้ไงเขายังดูหนุ่มแน่นอยู่เลยเนาะใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจ อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ การปั๊มช่วยชีวิตอยู่ดีๆคนหัวใจหยุดเต้นไป หมอและทีมงาน เขาจะปั๊มช่วยชีวิตกันกี่นาที สิบเก้านาทีหรือเปล่ายี่สิบนาทีหรือเปล่า มันมีเวลากำหนดอ่ะมาดูกัน อันนี้ การปั๊มช่วยชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นนาทีชีวิตเมื่อไหร่หมอเขาจะ forgive up ก็คือยอมแพ้พอละ มันจะมีเรื่องราวอันนี้ภาพเนี่ยมาจากใน ซีรีส์เกาหลีนะก็คือ คนที่ปั๊มเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนหนุ่มสุดเพราะว่าแรงดี คนในภาพคือเป็นหมอที่เป็น intern ก็คือหมอที่เพิ่งจบแพทย์มา ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นคุณหมอผู้หญิงใช่ไหมบีบตัว Ambu bag นะส่วนหมอผู้ชายแก่ๆแบบหมอเนี่ยเขาถือที่เครื่อง defib คอยช็อตไฟนะแต่ในสภาพความเป็นจริงเนี่ยในห้องฉุกเฉินเนี่ยจะมีหมออยู่แค่คนเดียว นอกนั้นรอบตัวเนี่ยจะเป็นพยาบาลนะครับนะไอ้ที่ ดีเครื่อง defib หรือเครื่องช็อตเนี่ยปกติมันก็จะหมอเวลาก่อนที่เขาจะมาช็อตนี่เขาก็ต้องถูถูกันอยู่ถูถูเนี่ยไม่ได้เพื่อให้มันเกิดประจุไฟนะแต่มันจะมีเจลใช่ไหมมีเจลเพื่อ ให้ไป ช็อตที่ตัวหน้าอกคนไข้ไม่ให้มัน burn แล้วก็ให้มันสามารถนำไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปสู่ตัวคนไข้ได้ดีเพราะนั้นเขาจะมีเจลไว้ให้หล่อลื่นนั่นแหละนะ ประเด็นก็คือว่า เขาให้ประโยคที่ว่าปั๊มไปสี่ครั้งช็อตไฟไปแปดครั้งรวมทั้งหมดหัวใจหยุดเต้นสิบเก้านาทีนะ การปั๊มหมอต้องใช้คำพูดว่าสี่รอบมากกว่าเพราะมันจะทำยังไงกับการใช้เครื่อง defib พอมีคนปั๊ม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 เสร็จ หมอผู้ชายที่แก่ๆเนี่ยจะบอกว่าให้หยุดปั๊ม แล้วก็จะชาร์จไฟ ชาร์จไฟเนี่ยมันก็จะเรียกตั้งแต่ หนึ่งร้อยโวลต์สองร้อยโวลต์สามร้อยหกสิบโวลต์นะแล้วแต่นะ แต่มันจะไล่จากโวลต์ต่ำๆขึ้นไปสูงแล้วเขาก็ช็อตปื๊ดหมอบางคนเริ่มที่สองร้อยเลยแล้วก็ไปที่ สามร้อยหกสิบก็มีเหมือนกันนะครับนะ พอเวลาเขาช็อตเนี่ยปุ๊บเขาก็ต้องบอกว่าเคลียร์ ให้ทุกคนเนี่ยออกจากตรงนั้นหมดแล้วก็มีหมอคนเดียวเนี่ยเคลียร์เป็นคนกด ช็อตไฟนะอาจจะชดกดช็อตสักสองครั้งเพราะนั้นการปั๊มสี่รอบหมายความว่าพอเขาปั๊มไปแล้วเขาจะช็อตสองครั้งแล้วก็มาปั๊มใหม่แล้วก็ช็อตอีกสองครั้งเข้าใจไหมรวมกันมันถึงได้ว่าทำไมปั๊มไปสี่รอบแล้วช็อตไฟไปแปดครั้งนะครับนะ แต่การปั๊มอย่างที่บอกว่า เขาก็ต้องดูมอนิเตอร์ไปด้วยว่าหลังจากที่ช็อตแล้วเนี่ยพอปั๊มไปแล้วปุ๊บช็อตแล้วเนี่ยหัวใจกลับมาเต้นหรือยัง ถ้าเป็นคนหนุ่มแน่นหน่อยเนี่ย ร่างกายกำยำส่วนใหญ่หมอเขาจะสู้สุดชีวิตระหว่างที่เขาปั๊มอยู่เนี่ยเขามักจะตะโกนเรียกคนไข้ด้วย หมอก็เป็นนะ ตื่นก่อนอย่าเพิ่งไปอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปคุณอะไรก็แล้วแต่เราก็ตะโกนเรียกชื่อ ไม่รู้ว่าคนไข้ได้ยินหรือเปล่านะแต่บางครั้งเขาได้ยินแฮะว่าเราตะโกนเรียกอันนี้เรื่องจริง อ่ะ อ่ะ โดยปกติถ้าเราไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะบอกว่าปั๊มประมาณสักยี่สิบนาที แต่ขอบอกได้เลยในชีวิตจริงเนี่ยและการที่เขาทำสถิติมาเนี่ยเรามักจะปั๊มอย่างน้อยสามสิบนาทีขึ้นไป ถ้าปั๊มแล้วไม่มีการตอบสนองอะไรเลยม่านตาก็ขยายหัวใจก็ยังไม่กลับมาเต้นระบบไหลเวียนโลหิต บี พี เอ่อความดันยังวัดไม่ได้เขาก็จะประกาศว่าเออเสียชีวิตหยุดปั๊ม แต่นึกออกใช่ไหม มันแล้วแต่ condition ด้วยยกตัวอย่างถ้าคนไข้ประเภท ไฟดูดแล้วหัวใจหยุดเต้นมาเนี่ย พวกนี้เขาจะปั๊มลืมตายเลยนะหมอเขาจะสู้สุดชีวิตเลยเพราะว่าพวกนี้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ถ้าเอาโรงพยาบาลมาเร็วเอาเข้ามาโรงพยาบาลหรือประเภทจมน้ำมาเนี่ย แล้วพวกนี้แข็งแรงดีเขาจะปั๊มสุดชีวิตเด็กๆเนี่ยถ้าจมน้ำมาเนี่ยหมอจะปั๊มเต็มที่เลยบางทีปั๊มไปชั่วโมงหนึ่งเด็กฟื้น แต่มันมีจุดจุดหนึ่งที่อยากจะ พูดนิดหนึ่งก็คือว่า เวลาปั๊มขึ้นมาแล้วเนี่ยกลับมาเฉพาะแต่ล่าง สมองมันไม่กลับมาด้วย เพราะว่าสมองเนี่ยขาดออกซิเจนมากเกินไป เพราะนั้นเขาเลยมักจะเขาเรียกว่า หาจากสถิตินะแล้วมาพอดกราฟก็คือ ถ้า ปั๊มไปอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเนี่ย ถ้าไม่ปั๊มเอ้ยถ้าถ้าอะไรยังไม่กลับมาเนี่ยก็เลิกปั๊ม เพราะว่าหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงถ้าเราไปปั๊มต่อแล้วเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขามักจะกลายเป็นเจ้านายเจ้าชายนิทรา ญาติไม่รู้ว่าจะ สรรเสริญหมอหรือว่าด่าดี นึกออกไหมได้กลับมาแต่ร่างไม่ได้ฟื้นคืนสติ บางคนญาติเขาก็ไม่ชอบนะอันนี้พูดให้ฟังไว้นะ อ่ะคราวนี้อยากให้เข้าใจนิดนึง คำว่าลิ่มเลือดเนี่ยนะหมอเขาบอกว่าลิ่มเลือดไปอุดตันที่หัวใจห้องล่างขวา ซึ่งเส้นเลือดหัวใจหมอบอกว่าปกติดีอ่ะ โดยปกติ ส่วนใหญ่แล้ว คนไข้มักจะมีปัญหาเรื่องลิ่มเลือดไปอุดตันที่เส้นเลือด ที่เลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเขาเรียกว่าเส้นเลือดนั้น coronary artery และทำให้หัวใจหยุดเต้นอันนี้พบบ่อยมาก สามสิบห้า อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป พบได้ละเส้นเลือดไปอุด เส้นเลือดหัวใจที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจทำให้เสียชีวิต นะจากการสูบบุหรี่จากกินเหล้ากินของมันอันนี้ใช่ แต่ถ้าเป็นลิ่มเลือดอยู่ในห้องหัวใจ จะเป็นอีกกรณีหนึ่งคนละเรื่องอะไรนะ ภาพไม่เหมือนกันอย่างที่บอกลิ่มเลือดในห้องหัวใจมันจะไปอยู่ในห้องหัวใจซึ่งมันพบน้อยกว่า โดยปกติมักพบเกิดจากอะไรได้บ้างนะมันจะแบ่งเป็นระบบ นะเดี๋ยวพูดก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะไปพูดว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างมาย้อนรอยเคสนี้ก่อนอันนี้เป็นภาพจำลองนะไม่ใช่ของเคสคุณกีนะ แต่ภาพเนี้ยเป็นภาพจำลองลิ่มเลือดหัวใจห้องล่างขวาเหมือนที่เขาหมอบอกที่หมอที่หมอก็บอกว่าจากทำ echocardiogram เนี่ยมันจะไปเจออย่างเงี้ย คิดง่ายๆเหมือนมีก้อนหิน ไปอยู่ในปั๊มน้ำแล้วไอ้ก้อนหินนั้นเนี่ยมันเข้าไปอุดตัวปั๊มน้ำปั๊มน้ำปั๊มเลือดออกไม่ได้ เสียชีวิตไหมเสียชีวิตปั๊มน้ำพังไหมพัง อันนี้กรณีเดียวกันแต่การทำเอ็กโคเนี่ยเราจะสังเกตว่าเอ้ย ภาพมันจะกลับหัวหมอก็จะกลับหัวภาพของหัวใจตามเข้าใจนะมันจะไม่ มันจะไม่คว่ำขึ้นไปด้านบนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้น หัวใจห้องล่างขวาจึงเป็นด้านบน โอเคนะ คราวนี้ลิ่มเลือดอย่างที่บอกว่า มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเอาง่ายๆก่อนลิ่มเลือดแบ่งเป็นสองระบบ ลิ่มเลือดจากระบบเลือดดำกับลิ่มเลือดจากระบบเลือดแดง ลิ่มเลือดจากระบบเลือดแดงมักเกิดจากการที่หัวใจเต้นผิดปกติ หัวใจเต้นพริ้วหัวใจสั่นอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเป็นลิ่มเลือดจากระบบเลือดดำนะมันมักเกิดจากอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าดูจากภาพหมอเห็นไหมถ้าลิ่มเลือดมันวิ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะไปอุดเส้นเลือด ดำที่ส่งไปแลกก๊าซที่ปอด ทำให้เลือดดำไปแลกก๊าซที่ปอดไม่ได้หัวใจก็หยุดเต้นนะ สาเหตุการเกิดลิ่มเลือดอุดตันจากระบบ ระบบเลือดดำนะเกิดจากอะไรได้บ้างการผ่าตัดนะเช่นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเกิดลิ่มเลือดดำอุดตันได้หรือการนั่งอยู่นานๆยกตัวอย่างเช่นคนอ้วนๆนั่งทับขาอยู่นานๆเนี่ย มันเกิดการฟอร์มลิ่มเลือดเกิดขึ้นแล้วพอลุกขึ้นปุ๊บ ลิ่มเลือดนั้นวิ่งเข้าไปอุดปอดนะหรือเกิดจากมะเร็งเนื้องอกหรือหัวใจที่มีการสร้างตัวผิดปกติเขาเรียกว่า congenital heart ตั้งแต่กำเนิดเลย หรือเกิดจากนี่ เส้นเลือดดำขอดนะบางคนยืนนานๆนะพยาบาลเนี่ยมีเส้นเลือดดำขอดเนี่ยเยอะเขาต้องใส่ตัว ถุงน่องรัดนะเป็นถุงน่องพิเศษนะพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้หรือกินยา คุมเป็นระยะเวลานานๆนะได้รับยาคุมประเภทเอสโตรเจนสูงๆก็ทำให้เกิด ลิ่มเลือดดำผิดปกติได้หรือลิ่มเลือดในระบบเลือดดำได้อันนี้เราจะไม่พูดเลือดแดงนะเดี๋ยวสับสนอ่ะ คราวนี้ในโซเชียลเขาพูดอะไรได้บ้างอ่านี่ คอมเมนต์ที่มีคนกดเบสสุดก็คือบอกว่าเอ้ยเพื่อนเราเนี่ย เกิดจากการนั่งทำงานส่งอาจารย์นั่งทับขางออยู่เป็นนานๆจนเกิดเป็นลิ่มเลือด ไม่ได้เกิดจากอาหารค่ะเพราะว่าคุณกีแกบอกว่าเอ๊ะผมก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะ สงสัยเป็นเพราะทานอาหารมันมั้งอ่า การทานอาหารมันเนี่ยมันเกิดลิ่มเลือดใน ระบบหลอดเลือดแดงนะไม่ได้เกิดในหลอดเลือดดำและอย่างที่บอกว่าถ้าดูภาพหมอย้อนกลับไปนะ หัวใจห้องล่างขวามันเป็นระบบเลือดดำหัวใจซ้ายมันเป็นระบบเลือดแดงนะเพราะนั้นในเคสนี้มีลิ่มเลือดที่หัวใจทางด้านขวาจึงเป็นลิ่มเลือดจากระบบเลือดดำนะ อ่านี่ เม็ดนี้มีคนกดโอ้โหไลค์ยี่สิบ สามสิบห้าคนแสดงว่า คนไทยนี่มีความรู้เยอะว่าการนั่งนานๆทำให้เกิดลิ่มเลือดวิ่งขึ้นไปอุดหัวใจไปอุดปอดได้ คราวนี้มีคอมเมนต์อื่นๆบอกวัคซีนนะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือเปล่าอ่าเราจะมาดูกันว่าที่เขาเม้นอย่างเงี้ย มีคนเห็นด้วยไหมฮะมีคนมากดไม่เห็นด้วยก็มีอ่าเดี๋ยวมาฟังหมอ เอาอย่างนี้กัน ถ้าคุณติดโควิดหลายคนคงรู้แล้วว่าโควิดเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดไม่เว้นทั้งหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำดังนั้นเมื่อเกิดการอักเสบของหลอดเลือดทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ ถ้าคุณติดโควิดนะตรงไปตรงมาเห็นไหม ลิ่มเลือดนั้นอาจจะเกิดในหลอดเลือดหัวใจก็ได้หรืออาจจะเกิดที่หลอดเลือดดำที่ขาก็ได้และพุ่งขึ้นไปอุดปอดอุดหัวใจก็ได้นะครับนะ ที่สำคัญคือมันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็ได้จำตรงนี้ให้ดีๆนะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอ่ะ การฉีดวัคซีนรู้อยู่แล้วถ้าเป็นอะดีโนไวรัสหรือแอสตา มีโอกาสทำให้เกิดภาวะที่ชื่อว่าวิทนะ vaccine induced immune thrombocytotic thrombocytopenia ทำให้เกิดลิ่มเลือดเกิดขึ้นได้และลิ่มเลือดนี้เกิดในระบบเลือดดำนะถ้าฉีดวัคซีน พวกอะดีโนไวรัสอะไรนะอ่ะ แต่ถ้าคุณฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ ลิ่มเลือด แต่มีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เมื่อกี้นี้โควิดก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ใช่ไหม กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด ลิ่มเลือดในหัวใจได้ไหม เป็นคำถามเรามาตามกันต่อ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบไม่ว่าจะเกิดจาก โควิดหรือเกิดจากวัคซีน อาจทำให้เกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจได้ เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าเมื่อมันมีการอักเสบของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันจะเต้นผิดปกติแล้วมันไม่ได้เต้น smooth เหมือนปกติเพราะมันมีความ เขาเรียกไงกล้ามเนื้อหัวใจมันเกิดการแข็งตัวเกิดขึ้นเหมือนมี scar มีแผลเป็นเกิดขึ้นมันเต้นไม่ปกติแล้วเมื่อมันเต้นผิดปกติ มันก็ทำให้เกิด ลิ่มเลือดเกิดขึ้นได้ในห้องของหัวใจใน chamber ของหัวใจได้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ เมื่อมันมีการอักเสบเกิดขึ้น มันก็ทำให้ผิว ของ กล้ามเนื้อหัวใจห้องนั้นผิดปกติเมื่อผิวของกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติก็ทำให้ เกิดการฟอร์มของลิ่มเลือดเกิดขึ้นได้เพราะนั้นสองสาเหตุนะเต้นผิดปกติกับผิวขรุขระในกล้ามเนื้อหัวใจในห้องของหัวใจทำให้เกิดลิ่มเลือดของหัวใจ เขาเรียกทำให้เกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจได้นะเขาเรียกว่า cardiac thrombosis นะ อ่ะ คราวนี้เราจะดูตัวดูตัวเองดูแลตัวเองอย่างไรไม่ให้เสียชีวิตกระทันหัน ไปอ่านข่าวมาข่าวเพิ่งเมื่อวานนี้วันที่สองวันนี้วันที่สามนะสามพฤษภาคม ไปค้น ว่าแอมเนี่ยไปซื้อแอมไซยาไนด์เนาะไปซื้อไซยาไนด์ที่ไหนปรากฏว่าไอ้บริษัทที่นำเข้าน่ะขายไปสามสิบกว่าขวด คงไม่ได้ขายให้แอมคนเดียวแล้วล่ะ <laughs> ทำไมมันขายดีอย่างนี้เขาบอกว่าขายดีจนหมดสต็อกเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลย ถ้าไม่อยากให้เสียชีวิตกระทันหัน ใครชวนไปกินข้าว <laughs> อย่าไป นะ หรือถ้าไป ก็พยายามซื้อของมากินเองนะน้ำเนิ้มอะไรเนี่ยซื้อเอง เขาไปซื้อกาแฟให้ซื้อชาให้เนี่ยอย่าไปอย่าอย่าไปเอาของฟรีนะคนไทยชอบของฟรี ไม่เอานะ เดี๋ยวจะเสียชีวิตกระทันหัน เพราะไม่รู้ว่าสามสิบขวดเนี่ยขายไปให้ใครบ้างและมีวัตถุประสงค์อย่างไรถึงได้ซื้อไปเพราะอย่างที่บอกว่า ไซยาไนด์ใครๆก็รู้อ่านในอินเทอร์เน็ตก็รู้แล้วนะไหม คราวนี้อย่างที่บอกว่า ทำไมแอมถึงได้คดีแอมไซยาไนด์ถึงได้ฆ่าคนได้เยอะขนาดนั้น เพราะมันมีช่องโหว่อย่างที่บอกว่า โดยปกติถ้าตายผิดธรรมชาตินะคืออายุสี่สิบนะสามสิบปีอยู่ดีตายไม่ทราบสาเหตุอยู่ดีอย่างที่บอกว่า เนาะยืนยืนอยู่แล้วล้มตายเนี่ยชอบไปบอกว่าวัคซีนนะชอบไปบอกว่า Heat stroke เพราะมันเดือนเมษาใช่ไหมเขาฆ่าเดือนเมษามีนาเนี่ยฆ่าสี่รายเลยนะ มันไม่ใช่นะมันจะต้องส่งศพ ชันสูตรทุกรายตามกฎหมายนะแต่ ในกฎหมายมันมีเขียนว่า ถ้าญาติไม่ติดใจนะหรือ เขาเรียกว่า ใช้ดุลพินิจของเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะ ตำรวจอ่ะ ตำรวจก็จะถามว่าเออญาติติดใจไหมเนี่ยเคสนี้ตายสี่สิบกว่าถ้ามีโรคประจำตัวญาติก็บอกว่าไม่ติดใจแกคงตายตามโรคประจำตัว ก็ไม่ก็ไม่ส่งศพชันสูตรนึกออกใช่ไหมแล้วยิ่งไปตายตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ย โอกาสส่งชันสูตรก็น้อย แล้วเราตำรวจก็ไปโทษตำรวจอย่างเดียวไม่ได้นะ ตำรวจไปถามญาติญาติอยู่ในอารมณ์เศร้าโศกเสียใจก็อยากจะจัดการพิธีใช่ไหมอยากจะจัดการเผาทำงานศพถ้าไปชันสูตรเนี่ยมันไม่ได้วันสองวันได้นะบางทีนานนะ ผลชันสูตรกว่าจะออกก็อาทิตย์หนึ่ง แล้วมันเป็นช่องโหว่คือ ศพในเมืองไทยส่วนใหญ่เผาจะไปตามก็ไม่ได้ นะเขาก็ใช้ช่องโหว่ตรงนี้แหละจัดการ ไปตั้งหลายรายนะอ่ะ คราวนี้ย้อนกลับมาเรื่องจริงละดูแลตัวเองอย่างไรไม่ให้เสียชีวิตกระทันหันอันที่หนึ่งสำรวจตัวเองก่อนว่ามีความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าเช่นอย่างที่บอกว่ามีปัญหาเส้นเลือดขอดไหมนะที่ขา ถ้ามีต้องดูแลตัวเองดีๆละ มีขามีประวัติขาบวมๆยุบๆข้างเดียวหรือเปล่าบวกกับเส้นเลือดขอดไหมพวกนี้อาจจะมีภาวะเขาเรียกว่าเส้นเลือดดำอุดตันในชั้นลึกและ Deep Vein Thrombosis ก็ได้ คุณจะต้องมีกิจกรรมที่ต้องเดินทางแล้วนั่งนานๆอยู่หรือเปล่าและต้องนั่งท่าเดิมๆไม่รู้ว่าคุณกีก่อนหน้านี้ตอนช่วงเมษาเนาะ ออกไปเที่ยวหรือเปล่า คือบินไปต่างประเทศไงถ้าเกินหกชั่วโมงขึ้นไปอ่ะแล้วคุณต้องนั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆเนี่ยโอกาสเกิดลิ่มเลือดมันก็มีสูงขึ้นนะเพราะเขาเรียกว่า stasis of blood flow คือเลือดไม่ค่อยไหลไหลเวียน ถ้าคุณจะต้องอย่างเงี้ยนั่งเดินทางไปนานๆเนี่ยนะ แนะนำว่าลุกบ้าง นะชั่วโมงสองชั่วโมงลุกจากที่นั่งไปฉี่ไปอะไรในเครื่องบ้างแล้วก็เดินกลับมานะ เคยมีประวัติการแข็งตัวของเลือดผิดปกติหรือเปล่านะพวกนี้อย่างที่บอกว่า ภาวะการแข็งตัวของเลือดผิดปกติเนี่ยมันเกิดจากตัวโควิดก็ได้นะโควิดทำให้หลอดเลือดมันอักเสบก็ได้ถูกไหมแล้วก็ทำให้มีภาวะแข็งตัวของเลือดผิดปกติหรือจากวัคซีนก็ได้ถ้าเคยฉีดพวก อะดีโนไวรัสวัคซีนอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดผิดปกติได้ เคยมีประวัติหลอดเลือดอักเสบหรือบาดเจ็บหรือเปล่า อันนี้โควิดก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่าทำให้เกิด vasculitis ใช่ไหม สามในกรณีสามกรณีเนี้ยอย่างที่บอกว่า stasis of blood flow hypercoagulability of blood vascular wall หรือ endothelium damage เนี่ย มันจะอยู่ในเขาเรียกว่า Virchow หรือ Virchow triad เดี๋ยวค่อยมาพูดกัน หรือ หก มีประวัติกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่า หรือจากสาเหตุอื่นๆหรือเปล่า เช่น เคยมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายนะ หรือหัวใจเต้นผิดปกติ เต้นผิดจังหวะหรือเปล่า อันนี้ Virchow triad หรือ Virchow triad อย่างที่บอกหมอหลายคน เห็นในสามสภาวะนี้ โอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตันสูงนะครับโควิดนะหมอไม่ได้พูดเอง thrombosis หรือลิ่มเลือดอุดตันจากการเกิดโควิดก็มีเกิดจากโควิดก็ได้ งั้นสรุปนะครับนะในคลิปนี้ก็คือ การทำ cpr หรือชั่วโมงทองเนี่ยโดยปกติเขาจะปั๊มสามสิบนาทีถ้าเลยสามสิบนาทีแล้วคนไข้มักจะไม่ค่อยฟื้นหรือถ้าฟื้นก็กลายเป็นผักกลายเป็นเจ้าชายนิทรา ท่านก็ต้องเลือกเอา สาเหตุการเกิดลิ่มเลือดนะครับนะเกิดจากการเป็นโควิดก็ได้นะเราก็ไม่รู้ว่าเคสนี้เคยเป็นโควิดมาก่อนหรือเปล่าหรือเกิดจากวัคซีนก็ได้ไม่เถียงนะเพราะวัคซีนบางชนิด เขาก็ บอกอยู่ว่ามันเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจจะเคยติดโควิดมาแล้วหรือเคยฉีดวัคซีนมาแล้วก็ตาม แต่มันมักจะมี cofactor อื่นๆนะอย่างที่บอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ จึงทำให้เกิดลิ่มเลือดที่หัวใจได้อย่างเช่นว่าเคยเป็นโควิดเคยฉีดวัคซีนมา เออแล้วมีเส้นเลือดขอดที่ขาไปนั่งนานๆอยู่นานๆพวกเนี้ยมันให้มันเรียกว่า cofactor นะหรือ อ่ะหรือสาเหตุอื่นๆอย่างที่บอกว่าไปกระตุ้นในสิ่งที่เราได้รับมาทำให้เกิดลิ่มเลือดในระบบเลือดดำก็เป็นไปได้การป้องกันรักษาในเคสนี้อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ในเคสเนี้ยอย่างเคสคุณกีเนี่ย คุณหมอเขาจะพยายามหาสาเหตุดูก่อน ซึ่งมันหาไม่เจอหรอก เชื่อไหมหาไม่เจอ พอไม่เจอหมอเขามักจะให้กินพวกยาที่ชื่อว่าวอร์ฟารินไปตลอดชีวิต เพราะเมื่อคนไข้มีโอกาส เขาเนี่ยเมื่อคนไข้เป็นขึ้นมาแล้วมักจะมีโอกาสเป็นซ้ำ เพราะนั้นเคสนี้ต้องกินวอร์ฟารินไปตลอดชีวิตแหละและทุกเดือนก็ไปเจาะเลือดดูภาวะค่า ไอ เอ็น อาร์ อะไรพวกเนี้ยซึ่งยังจะไม่อธิบายเนาะ คราวนี้พอจะเข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าหมอไม่เถียงนะว่ามันเกิดขึ้นได้ แต่มันเกิดขึ้นได้มักจะมี cofactor อื่นๆด้วยนะครับนะ ดังนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆเพราะทุกคนในโลกใบนี้ อาจจะป่วยเป็นโควิดมาแล้วอาจจะป่วยเอยอาจจะเคยได้รับวัคซีนมาแล้วนะครับนะสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ